ของวงกลมอะค่ะนะคะ โอเคป่ะลุยกันนะ เป็นโจทย์ปัญหาลักษณะแบบโจทย์ประยุกต์นะคะ วงล้อที่มีความยาวรอบวงนะคะ สองร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดหก เซนติเมตร เมื่อแบ่งนะคะพื้นที่ของวงกลมออกเป็น แปด ส่วน ส่วนละเท่าๆกัน แต่ละส่วนนั้นมีพื้นที่เท่าไหร่ค่ะ นะ ก็ให้ให้ความยาวรอบวงเหมือนเดิมค่ะ ที่ครูบอกแล้วว่ามันต้องมีตัวแปรที่มันสัมพันธ์กันนะคะ ความยาวรอบวงคือ สอง พาย r พื้นที่คือ พาย r กำลังสองใช่ไหม ดังนั้นน้องๆต้องหาตัว r ก่อนเลยนะคะ หาตัว r เสร็จแล้วปุ๊บ น้องจะได้เป็นพื้นที่วงกลมเนี่ยทั้งหมดนี้อะ แต่เขาบอกว่าต้องออกแบ่งเป็น แปด ส่วนเท่าๆกันแน่นอน น้องก็ต้องหารด้วย แปด นั่นเองค่ะ น้องๆก็เอามาหารด้วย แปด ในพื้นที่วงกลมนะ อ่ะ มา วิธีทำ วิธีทำพร้อมกันนะจ๊ะ ความยาว สูตรความยาวรอบวงจำได้ไหมอ่ะ วงกลมสูตรว่าอะไรนะ สอง พาย r นะคะ ความยาวรอบวงของวงกลมนะ สูตรคือ สอง พาย r ทำไมครูเขียนวงกลมเหมือนวงรีเลย ฮ่าฮ่า อ่ะปะ ต่อเลยนะคะ ซึ่งเขาให้ความยาวรอบวงมาแล้ว คือเท่าไหร่นะ สองร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดหก แบบนี้นะคะ สอง ค่าพายเขากำหนดมาให้นะคะ นะ ในโจทย์นะ เอ่อ หน้าที่แล้ว <laughs> สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ คูณกับ r หา r แน่นอนเลย สองหกสามจุดเจ็ดหก หา r ครู ครูจะไม่คูณตรงนี้นะ ครูจะย้ายมาหารเลย <laughs> สองคูณสามจุดหนึ่งสี่ แบบนี้จ้ะ เท่ากับ r และแล้วครูจะตัดทอนนะ สองหนึ่งสอง ค่ะ ไล่มานะ สองหนึ่งสอง สองสามหก สองหนึ่งสอง เหลือเศษหนึ่ง สองแปดสิบหก เหลือเศษหนึ่ง สองแปดสิบหก แบบนี้ค่ะ จากนั้นทำยังไงต่อนะ ครูเอาแม่ เอ่อ สองตัดละกัน นะ ครูก็จะเอาแม่สองตัดละกัน อืม สี่จุดยี่แปด เอาแม่สองตัดต่อละกันนะ โอเค เดี๋ยวครูขอเช็คนิดนึงว่าครูตัดถูกด้วยไหม อ่า สองหกสามจุดเจ็ดหก โอเค อ่าแม่สองตัดต่อนะ สองหนึ่งสอง ใส่จุด สองห้าสิบ เหลือเศษหนึ่ง สองเจ็ดสิบสี่ ต่อค่ะ ครูขอเยื้องมาทางขวานิดนึงนะคะ สองห้าสิบ เอ้ย สองหกสิบสอง ขอโทษ สองหกสิบสอง ตรงนี้ค่ะ เหลือเศษหนึ่ง สองห้าสิบ จุด เหลือเศษหนึ่ง สองเก้าสิบแปด สองสี่แปด อ่ะ และแล้วทำไงเอ่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นวลเฉพาะหรือเปล่านะ ตัดไม่ได้ ดังนั้น อ่ะ ครูเขียนเองแล้วกัน หกสิบห้าจุดเก้าสี่ หารด้วย หนึ่งจุดห้าเจ็ด เราปัดจุดพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สอง ตำแหน่งข้างล่างได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ข้างบนต้องปัดสองตำแหน่งเช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็น หกพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ แบบนี้นะ และแล้วเราก็จะได้เป็น เท่าไหร่ ต้องตั้งแหละ <laughs> อ่า เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ต้องตั้งแหละ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่ตรงนี้ หกพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ คูณเท่าไหร่ดีอะ ได้ประมาณหกร้อยกว่าๆ อืม นะ คูณเท่าไหร่ดี อ่ะ ครูไล่เอาเป็นคูณสี่ละกัน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คูณสี่ สี่เจ็ดยี่แปด เจ็ดแปดทดสอง สี่ห้ายี่สิบ ยี่สิบสองทดหนึ่ง สี่หนึ่งสี่เป็นห้า นะ อ่า ถ้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคูณห้าเกินไหม เจ็ดห้าสามห้าทดสามค่ะ ห้าห้ายี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปด โอ้เกิน ห้าหนึ่งห้าหกเจ็ด เกิน เกิน ดังนั้นได้แค่สี่ค่ะ ห้าร้อยยี่สิบแปด ลบกันค่ะ เหลือหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ดคูณอะไรอยู่นะ เจ็ดคูณอะ ไอ้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะคะ คูณอะไรเอ่ย อ่า คูณอะไรเอ่ย ได้ประมาณเท่านี้ เดี๋ยวนะ อืม เดี๋ยวดูครูดูว่าครูตัดใส่เลขถูกไหม แป๊บนึงนะ หนึ่ง สาม หนึ่งจุดแปดแปด อ่ะ ถูกแล้ว อ่ะ ต่อนะ ต่อนะ เอ่อ เหมือนครูจะทำแป๊บนึงนะ นี่ไงตรงนี้ผิดหรือเปล่า สี่หนึ่งสี่ ทดอีกสองสิ อ่ะ ขออนุญาตตรงนี้ใหม่แป๊บนึง หนึ่งห้า หนึ่งห้าเลยคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคูณสี่ ขอคูณอีกรอบนึงนะคะ สี่เจ็ดยี่สิบแปด ใส่แปดทดสองนะคะ สี่ห้ายี่สิบ ยี่สิบสอง นี่ไง นี่ไง ถูกไหมผิดตรงนี้นะคะ สี่เจ็ดยี่สิบแปด ใส่แปดทดสอง สี่ห้ายี่สิบ ยี่สิบสอง แล้วก็ทดสอง สี่หนึ่งสี่ห้า หก เห็นไหมผิดตรงนี้ เป็นหกร้อยยี่สิบแปด ลบกันเหลือหนึ่ง สาม สี่ และหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคูณอะไรเอ่ย ได้สามร้อยสิบสี่ สองไหม ถูกไหมเพราะลงท้ายด้วยสี่เนี่ยนะคะ ลงตัวแหละเนาะ ใช่ไหมหนึ่งห้าเจ็ดคูณสองป่ะ สองเจ็ดสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่งเนี่ย สิบเอ็ด สอง สองหนึ่งสองทดอีกหนึ่งเป็นสาม นี่ไง เป็นสามร้อยสิบสี่ ลบกันเป็นศูนย์ค่ะ นั้นได้สี่สิบสองนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคูณสองค่ะ นะ ได้อะไรนะ สี่สิบสอง นะ R คือสี่สิบสองค่ะ อย่าลืม อ่า เซนติเมตรค่ะ อืม ต่อมา เรามาหาพื้นที่วงกลมใหญ่ก่อนเนาะ พื้นที่วงกลมสุดไว้นะ พาย r กำลังสองค่ะ ดังนั้น พายคือเท่าไหร่ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r กำลังสอง สี่สิบสอง คูณ สี่สิบสอง โห คูณเยอะจังเลย นะ อ่ะ เอาเป็น สี่สิบสอง คูณ สี่สิบสอง ก่อนละกัน สอง สอง สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์นะ สี่ สอง แปด สี่ สี่ สิบหก บวกกัน ได้สี่ แปด สอง สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง เป็นเจ็ด อ่ะ ขอเช็คไปด้วยนะ สี่สิบสอง คูณ สี่สิบสอง หนึ่ง เจ็ด หก สี่ โอเค ถูกละ เอา หนึ่ง เจ็ด หก สี่ นี้ไปคูณกับ สามร้อยสิบสี่ ต่อค่ะ ค่อยใส่จุดทีหลัง นะ พร้อมกันนะ สี่ สี่ สิบหก ใส่หก อืม ครูว่าครูเลื่อนขึ้นมาอีกดีกว่า ใส่หกทดหนึ่งนะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค ใส่ศูนย์ก่อนนะคะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หนึ่งคูณหก หนึ่งคูณเจ็ด หนึ่งคูณหนึ่ง ใส่ศูนย์สองตัวค่ะ แม่สามคูณแล้วหน้าหลักร้อยค่ะ สาม สี่ สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง สาม หก สาม หก สิบแปด สิบแปด สิบเก้า ทดหนึ่ง สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดละ อีกรอบนะคะ สาม เจ็ด สิบเอ็ดละ ยี่สิบสอง สาม สาม สี่ ห้า บวกกันค่ะ หก เก้า แปด อ่า สิบ หก ยี่สิบสาม ทดสอง อุ้ย ไปเขียนเครื่องลบ ลดสอง ห้า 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 อ๋อ เขียนติดตรงนี้นิดนึง ได้ห้าห้าสามแปด เก้าหก โอเค ป่ะ ห้า ห้า สาม แปด เก้า หก ทศนิยมกี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง ตามจุดตรงนี้ หน่วยเป็นอะไรอะ ตารางเซนติเมตร โอเค พื้นที่เป็นเซน ต่อมาค่ะ เราแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ส่วน แปดส่วนเนี่ย แบ่งเป็นพิซซ่า แปดส่วนเลยแบบเนี้ย ข้างบนเนี่ย แบ่งนะ ถามว่าแต่ละส่วนมีเท่าไหร่ก็คือเอาไปหารแปดนะคะ อ่า ดัง ดังนั้นต่อเลยดีกว่า ดังนั้น แบ่งออกเป็น แปดส่วน จะได้ แต่ละส่วนมีพื้นที่ อ่ะ ก็เอา ห้าพันห้าร้อยสามสิบแปดจุดเก้าหก หารด้วยแปดอะค่ะ แบบนี้ นะ อืม ขอเขียนข้างล่างได้ไหมอะ ห้าอะไรเอ่ย ห้าพันห้าร้อยสามสิบแปดจุดเก้าหก หารด้วยแปดนะคะ ได้เป็น ห้าห้าสามแปด เก้า หารด้วยแปด แปดอะไรเอ่ย แปด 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 หก สี่ แปด เจ็ด ห้า หก แปดหก สี่สิบแปด สี่แปดละ เหลือเศษเจ็ด ชักสามลงมา แปดเก้า เจ็ดสิบสอง เหลือเศษหนึ่ง ชักแปดลงมา แปด แปดสองสิบหก ขอโทษนะคะ แป๊บนึงนะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เดี๋ยวนะ แปด แปด อะไรเอ่ย ได้สิบแปด แปดสองสิบหก ขอโทษนะคะ ลืมปิดเสียงค่ะ แปดสองสิบหก เหลือสอง ใส่จุด ชักเก้าลงมา แปด อะไรนะ แปดสามยี่สิบสี่ ถูกไหม แปดสามยี่สิบสี่ ลบกันเหลือห้า ชักหกลงมา แปดเจ็ดห้าสิบหกค่ะ ได้เป็น หกร้อยเก้าสิบสองจุดสามสี่ นะคะ คำตอบนะ เอ่อ หกร้อยเก้าสิบสองจุดสามเจ็ด สามเจ็ด ขอโทษค่ะ พูดผิด สามเจ็ด นะ หกร้อยเก้าสิบสองจุดสามเจ็ด อ่า คำตอบค่ะ ตารางเซนติเมตรนะ ตอบเลย หกร้อยเก้าสิบสองจุดสามเจ็ด ตารางเซนติเมตรค่ะ นะ ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยละ ต่อมา <coughs> ขออภัยค่ะ เรามาดูข้อที่สี่กันนะ อืม เรามาดูข้อที่สี่กันนะคะ ข้อที่สี่เนี่ยบอกว่า ทำไมเอ่ย ไก่นะคะ นะ ไก่นะ ต้องการทำผ้ารองแก้ว เป็นวงกลม โดยให้ผ่า อ่า โดยให้เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ยาวกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของก้นแก้วอยู่สี่ คืออันนี้เป็นแก้ว นะ จากนั้นเขาต้องการผ้านี่รองก้นแก้วแบบเนี้ย ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางยาวกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเดิมเนี่ยอยู่สี่เซน แสดงว่าต้องแบ่งด้านละสอง ถูกไหม ทันครูเปล่า ทันครูนะ และนะคะ และกุ้นขอบโดยรอบ ถ้าก้นแก้วมีพื้นที่เท่านี้ นะ ก้นแก้ว ดังนั้นเขาให้พื้นที่ของก้นแก้วมา พื้นที่สุดคือ พาย r กำลังสองใช่ไหม เราจะได้ r ของก้นแก้วมา จะต้องใช้ผ้ากุ้นยาวอย่างละเท่าไหร่ ก็คือน้องต้องหา r ของแก้วก่อน ก้นแก้วนะ แล้วไปบวกกับ สอง แล้วก็หา แล้วต้องใช้ผ้ากุ้นยาวอย่างน้อยเท่าไหร่ อืม นะคะ แล้วก็ไปหาอะไรเอ่ย เส้นรอบวงค่ะ นะ แล้วก็ไปหาเส้นรอบวงนั่นเอง อืม นะคะ อันเนี้ยภาพมากุ้นรอบๆเนี่ย ถ้าเป็นขอบก็คือนี่ไง เน้นคำว่าขอบโดยรอบ <coughs> นะ ก็คือหาความยาวรอบวงอะค่ะ นะ สอง พาย r นะ เหมือนเดิมค่ะ หา r ก่อนเลย หา r ของก้นแก้วเนี่ยนะ วิธีทำ วิธีทำ ก้นแก้วเป็นรูปวงกลมใช่ไหม พื้นที่วงกลมสุดว่าอะไรนะ สอง พาย r นะ เขาให้พื้นที่มาแล้วคือ ยี่สิบแปดจุดสองหก เท่ากับ ขอโทษ สติสตางค์ เอาใหม่นะ พื้นที่วงกลม ใจเย็นๆนะ พื้นที่วงกลมนะ คือ พาย r กำลังสอง นะคะ เสียงเปลี่ยนนิดนึง ขออภัยด้วยนะ พื้นที่วงกลมเท่ากับ พาย r กำลังสอง อ่ะ เขาให้มาแล้วคือ ยี่สิบแปดจุดสองหก เท่ากับ พาย สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r กำลังสอง แน่นอนเราต้องแก้สมการนะ แก้หา r มา ยี่สิบแปดจุดสองหก ถูกไหมนะ หารด้วยอะไรคะ สามจุดหนึ่งสี่ เท่ากับ r กำลังสองแบบนี้ อ่ะ นะคะ เราจะต้องหารหรือจะปัดก็ได้แล้วแต่เราเลยนะ เอาเป็นว่านะตรงนี้ครูปัดจุดก่อนละกัน เห็นไหม สองตำแหน่งเหมือนกัน ก็จะได้เป็น สองแปดสองหก ส่วนด้วย สามร้อยสิบสี่ แบบนี้ค่ะ ตัดได้ตัดเลยนะ สองหนึ่งสอง สองห้าสิบ สองเจ็ดสิบสี่ สองหนึ่งสอง สองสี่แปด สองหนึ่งสอง สองสามหก น้องดูนะ เจ็ดคูณอะไรลงท้ายด้วยสาม เจ็ดคูณลงท้ายด้วยสาม เจ็ดเก้าไหม น้องก็เอาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดไปคูณเก้าเลยป่ะ เก้าเจ็ดหกสิบสาม สี่สามทดหก เก้าห้าสี่ห้า สี่ห้าบวกหกเป็น เอาใหม่ อีกรอบหนึ่งนะ อ่า สี่สิบเก้าบวกหกใช่ไหม เอาใหม่ใหม่ เก้า เอาใหม่นะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม สี่สิบห้าบวกหกสิ เก้า เจ็ด หก สาม สี่ สามเนี่ย ทดหก เก้า ห้า สี่ห้า สี่สิบห้าบวกหก ห้าสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า บวกอีกห้าเป็นสิบสี่ ได้หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม พอดีเลย ดังนั้นได้เก้าค่ะ อ่ะ r กำลังสองเท่ากับเก้า แล้ว r เดียวคือเท่าไหร่ใครรู้มั้ง อะไรเอ่ยคูณกันแล้วได้เก้าต้องเป็นเลขเดียวกัน หรือใช้วิธีการถอดรูทนะคะ นะ อ่ะ ก็เท่ากับสามนั่นเองค่ะ หน่วยเป็นเซนติเมตร อ่ะ จากนั้น ทำไมอ่ะ เราทำไมเอ่ย ต้องบวกเพิ่มใช่ไหม เออ เนี่ยต้องบวกเพิ่มนะคะ ตรงนี้เห็นปะ นะ ผ้ารองแก้วมีรัศมีคือ เท่ากับ r บวกสอง ก็คือ สามบวกสอง เท่ากับห้านั่นเอง ห้าเซนติเมตร อ่ะ หาว่าต้องกุ้นโดย อ่า กุ้นขอบโดยรอบนะคะของแบบเนี้ย กุ้นโดยรอบเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็จะเป็น หาความยาวรอบวงเนาะ ความยาวรอบวงสูตรว่าอะไรเอ่ย ความยาวรอบวงกลมเท่ากับ สอง พาย r แทนเลยจ้า สอง คูณ พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r คือ ห้า โอเค อันนี้ง่ายหน่อยเลย สอง ห้า สิบ นะ สิบ นะ สิบ คูณกับ อ่ะ สิบ ก็คือศูนย์ก่อนนะ หนึ่งตัวนะคะ นะ ก็ใส่ อ่ะ แล้วก็เอา สามร้อยสิบสี่ เนี่ย ไปคูณ สิบ ก็ได้เท่านี้ใช่ไหม แล้วทศนิยมกี่ตำแหน่ง สอง ตำแหน่งค่ะ หนึ่ง สอง เติมจุดค่ะ ได้เป็นเท่านี้ หรือเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดสี่ หน่วยเป็นเซนติเมตรเนาะ โอเค ตอบเลยครับ ข้อนี้ก็เสร็จแล้วทุกคน ตอบ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ตารางเซนติเมตรค่ะ ตอบ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ตารางเซนติเมตรนะน้องๆ และแล้วเราก็เสร็จแหละในข้อนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าแบบว่าเสียงเปลี่ยนมีการกระแอมไอเกิดขึ้นนะคะ น้องๆต้องทำไมเอ่ย ต้องจำสูตรพื้นที่วงกลมให้ได้นะ พาย r กำลังสองค่ะ และก็ความยาวรอบวงกลมคือ สอง พาย r นั่นเองค่ะ